ทริปนี้คุณนายสายฟ้าได้รับคำชวนจากเจ้าของเพจ Tonseecycling ซึ่งก็คือคนที่วาดภาพโลโก้ให้กับช่องคุณนายสายฟ้านั่นเองค่ะ ที่สำคัญยังเป็นพี่ชายแท้ๆของก้อยอีกด้วยนะคะ ครั้งนี้พี่เก่งได้ชวนก้อยมาร่วมเป็นทีม service เฉพาะกิจให้กับเหล่านักปั่นน่องเหล็กที่เดินทางกันมาจากทั่วสารทิศเพื่อร่วมทริปสุดแดนไทยที่บ้านนอแลเป็นเวลา 3 วัน 2 คืน โดยจะเริ่มจากสนามกีฬาสมโภช700 ปี สู่บ้านนอแลบนดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก่อนหน้านี้ก้อยเองก็เคยได้ยินกิตติศัพท์ของทริปต้นสีมาบ้างแล้วนะคะว่ามีแต่ไต่เขาโหดๆโคตรเหนื่อย
สู้ๆครับเลย
แต่ละเนินเนี่ยมีแต่เข็นเข็นเข็นแล้วก็เข็น
สนุกมาก ทุกคนสนุกมาก
ลงไม่สุดเลยอะครับ ลงอยู่นิดเดียว
ฉันน้อยแต่ฉันนะ
จะตายค่ะ
สบายสบายเลยครับ
ทำไมลิ้นห้อยอะ
ยาวเหยียดเลย ยิ่งกว่าแม่ตอนหลวงอีกว่าแม่ตอนหลวงยาวนะอันนี้ยาวเข้าไปอีกฉันน้อยแต่ฉันนะ
ทุกคนสนุกมาก
เรียกหาแม่แล้ว
สั้นๆอีกเพียบเลยนะ ไอ้ไหลลงแรกผมจำ
พี่ไม่อยากจะระแวงเก่ง
มีแต่คนถามมาเกนฟอนโดเหรอเปล่าเปล่าเปล่ามาอ่างขาง
ทุกคนสนุกมาก
ความชันของเนินเขาแต่ละลูกนั้นเนี่ยขนาดคนที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัยอย่างก้อยเองยังต้องพยุงกำลังในการไต่ดอยด้วยเกียร์1เกียร์2อยู่เป็นระยะระยะทำให้อดสงสัยไม่ได้ว่าร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยขนาดนี้แต่ทำไมบางคนถึงยังกลับมาปั่นร่วมกันทุกทริปจนมิตรภาพแน่นหนึบ
มาทุกทริปอยู่แล้วครับ
ทว่าตลอด 3 วัน 2 คืนที่พูดคุยและเฝ้ามองตามหลังนักปั่นเหล่านี้ ก็ทำให้ก้อยเริ่มเข้าใจว่า หากคนที่เคยมีประสบการณ์และพื้นฐานการปั่นจะรู้ดีว่า นักปั่นที่ร่วมทริปต้นสีน่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นขาแรง หรือเป็นนักแข่งสายแข็งหรอก เพราะแม้นบางช่วงอาจต้องสู้กับเนินชันๆที่ทอดไกล คล้ายไม่สิ้นสุดสักที ชนิดที่แม้แต่เจ้าสำนักต้นสีเองก็ยังหอบแหกจนลิ้นห้อย แต่ทุกๆทริปล้วนคัดสรรมาแต่เส้นทางสวยๆ ที่ไม่เคยซ้ำกันสักหน เพื่อให้นักปั่นที่รักการท่องเที่ยวท่ามกลางธรรมชาติ ได้รื่นรมกับบรรยากาศ เรียกได้ว่าต่อให้เหนื่อยจนลิ้นห้อย แต่ก็จะมีความงามระหว่างทางช่วยเยียวยาหัวใจได้อยู่เสมอ เหมือนกับที่นักปั่นสาวตัวเล็กแต่ใจแกร่งจากเมืองกรุงเก่า อย่างหมอข้าวเล่าให้ก้อยฟังว่า การปั่นจักรยานไม่ใช่เพียงเป็นกีฬาที่สามารถพาเราไปในที่ใหม่ๆได้ทุกแห่งตราบที่แรงขาของเราจะขยับไหว แต่ทุกขณะที่ปั่นเราจะสัมผัสได้ถึงความร้อนหนาวของธรรมชาติได้อย่างเต็มที่
ให้จำกัดนิยาม 3 คำสำหรับทริปนี้
ปวดขาจังปวดขาจัง เหนื่อยโคตรโคตร
อยากร้องไห้
เนินไม่รู้จบ
เข็นอีกแล้ว แล้วเก่งมันไม่บอกเลยนะ ออกมาจากไอ้นั่นนานแล้วแบบ เก่งมันเงียบกริบเลยอ่ะ
ทุกคนสนุกมาก
สนุกสนุกครับ
แค่นี้เหรอ
อาจเพราะไม่ต้องแข่งขันกับใคร แค่สู้กับหัวใจของตัวเราเองนี่ละมั้ง ที่เป็นเสน่ห์ให้นักปั่นผู้มาร่วมทริปกับต้นสีไซคลิงต่างก็อิ่มสุขและภาคภูมิใจกับเป้าหมายที่ไปถึงได้ทุกครา ส่วนคุณนายสายฟ้านั้นขอนั่งอยู่หลังพวงมาลัยไต่ดอยต่อไป คอยส่งแรงใจให้นักปั่นทุกคนอยู่ห่างๆแล้วกันนะคะ หากท่านใดที่อยากให้เราทำเรื่องราวการเดินทางดีๆแบบนี้ต่อไป เพียงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา สัญญาเลยค่ะว่าเราจะไม่ถอดใจง่ายๆอย่างแน่นอน ช่วยกันกดหน่อยนะคะ